พลาดครั้งนี้พี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่เจตนาพี่เจตนานะครับพี่เจตนาที่จะทำลายลุงพลป้าแตนพยายามที่จะทำลายความสงบของหมู่บ้านกกอก พยายามจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำมาด้วยมือ นะครับถามบอกว่าพี่ผิดนะครับโดยที่พี่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างนี้หรือเปล่า นะครับอันนั้นเขารู้กันแล้วทั้งประเทศ นะครับปิดไม่อยู่แล้ว เพราะผมไม่อยากให้พี่หมอฟ้ากับพี่หมอปลาถลำลึกมากไปกว่านี้ ฝากนะครับเป็นข้อคิดนะครับให้กับพี่สาวกับพี่ชายเนาะ นะครับก็คิดเอาว่านะครับระหว่างผมนะครับ กับพวกเสลดกากทั้งหลายนะครับดูซิว่าใครจะจริงใจกว่ากัน นะครับผมก็ไม่เคยนะ ไม่เคยไปสร้างความเดือดร้อนนะครับหรือนะครับไปทำอะไรให้เสื่อมเสีย นะพี่หมอปลาพี่หมอฟ้าไม่มี นะครับไม่เคย นะครับตั้งแต่อยู่กันมาเนี่ยนะครับคบกันมาเนี่ยนะครับร่วมรบตบมือสู้กันสารพัดมาตั้งแต่บีเหินนะครับตั้งแต่มีปัญหาเข้าใจผิดในวงการครูและก็ดาราศิลปินทุกคน นะครับ ผมมีแต่ข้อบวกอย่างเดียว นะทั้งที่อดีตก่อนนะครับพี่หมอปลากับผมเนี่ยเป็นศัตรูกัน นะครับศัตรูกันทางด้านวาจา นะครับก็มีการหกข้อคิด นะครับ หลายๆอย่างนะแต่ครั้งนี้นะครับ ผมบอกให้เลยพี่ผิดเต็มประตู นะครับถามบอกว่าพี่ผิดนะครับโดยที่พี่อยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่างนี้หรือเปล่า นะครับอันนั้นเขารู้กันแล้วทั้งประเทศ นะครับปิดไม่อยู่แล้ว นะครับปิดไม่อยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ระงับความโกรธนะครับระงับความโกรธโทสะโมหะตัวนั้นลงนะครับคนเราจะแข็งอย่างเดียวไม่ได้พี่ <coughs> จะแข็งอย่างเดียวไม่ได้ นะครับข้อมูลทุกอย่างนะครับที่ประธานชมรมได้ไปนะครับก็ไปจากพี่หมอฟ้ากับพี่หมอปลาครับ นะครับนี่แหละนะครับในเมื่อเขาออกมาเดินเต็มตัวแล้วผมก็พยายามบอกแล้วนะครับความลับไม่มีในโลกถามว่าทำไมผมถึงต้องออกมานั่งข้อคิดและให้ความรู้ขนาดนี้นะเพราะผมไม่อยากให้พี่หมอฟ้ากับพี่หมอปลาถลำลึกมากไปกว่านี้ สิ่งที่พี่ดีนะครับสิ่งที่พี่ดีเนี่ยนะครับและพี่สร้างกันมาสองคนเนี่ยทั้งครอบครัวไอ้พวกเนี่ยไอ้ตอตอนะไอ้เบาหวานเนี่ยนะครับเนี่ยนะไอ้เบาหวานกูถามติ่งแล้วนะ เนี่ยกูให้ติ่งแล้วนะหยุดได้ก็หยุดคอนเทนต์นะครับตัวเนี้ยไม่มีใครเขาทำกันหรอกไอ้ตอตอฟังนะเว้ย น้องบูมฟังผมนะไม่มีใครก็ทำกันหรอกไม่มีใครดูยอดก็ไม่ขึ้น นะครับผมจะบอกให้เพราะสังคมเขามองในโลกความเป็นจริงและเหตุผล นะครับ พวกคุณไม่เคยนะครับให้เหตุผลอะไรกับสังคมเลยว่าทำไมถึงไปด่าเขา ทำไมถึงไปแจ้งความนู่นนี่ทำไมถึงไปเพ่งโทษเขา คุณจะยืนบรรทัดฐานโดยการความถูกต้องบนสังคมคุณต้องมีเหตุและผลให้เขาด้วยเหมือนกับพี่หมอปลาหมอฟ้านะครับพี่จะโกรธอะไรพี่ต้องออกมาพูดตรงๆนะครับไม่ใช่สร้างคอนเทนต์หลอกสังคมนะครับอย่างในกรณีที่บอกว่าจะบุกบ้านกกอกนี่พี่ก็เสียทรงแล้วนะครับ ครับผม ปู่พ่อกับแม่มี3 ล้านแล้วครับปู่ ครับผม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพี่หมอปลากับพี่หมอฟ้าฟังผมไม่ดีนะคลิปนี้ผมตั้งใจนะครับให้พี่เลยโดยตรง พี่โตแล้ว พี่คิดเองได้แล้ว นะครับ พี่สร้างคอนเทนต์ตัวเนี้ยนะครับโดยการนะครับ พูดนะครับต่างๆทาบทามต่างๆนี่คือผมมีหลักฐานหมดแล้วนะพี่รู้ป่ะนะครับมีหลักฐานหมดแล้วครบหมดเลยทุกระเบียดนิ้ว นะครับ ถามบอกว่าทำไมผมถึงต้องมาเก็บรายละเอียดเพราะพี่บอกให้ผมมานะครับมาสัมผัสด้วยตัวเองผมก็ทำตามที่พี่บอกแล้ว นะครับแต่มันไม่เป็นอย่างที่พี่บอก นะครับที่ผมเข้ามาสัมผัสด้วยตัวผมเองเนี่ยคือนิสัยผม นิสัยผมไม่ชอบฟังจากคำบอกเล่าไม่ว่าบุคคลนั้นจะสนิทมากแค่ไหน นะครับเพราะผมถือว่ายิ่งสนิทยิ่งน่ากลัว นี่คือเขาเรียกว่าบรรทัดฐานของผม ผมทำอะไรต้องเห็นแก่ตา ได้ยินกับหู นะครับหูผมเนี่ยนะครับ หนักดุจทองคำ นะ มันไม่ใช่ว่าฟังปุ๊บตัดสินใจปั๊บนะผมไม่ใช่น้องบูม ผมไม่ใช่ไอ้ติงตองนะครับ ที่จะพยายามเลียไข่พี่ฟังผมนะ คอนเทนต์ของพี่ตอนนี้มันพังแล้วมันพังหมดแล้วพี่เข้าใจปะพี่สังเกตดินะครับปกติเนี่ยนะครับช่องพี่มีคนดูเท่าไหร่ คนไลค์เท่าไหร่ นะครับคนกดแชร์เท่าไหร่ ตอนนี้คนจะเริ่มกดออกแล้วนะพี่รู้ยัง เขาจะเริ่มกดออกว่าไม่เชื่อนะถ้าพี่ไม่เชื่อผมนะพี่ลองย้อนกลับไปดูยอดเก่าพี่นะครับเพราะตอนนี้มันดังออกไปนะครับทุกช่องแล้ว คนเขาอ่านออกแล้วเขารู้แล้วว่าใครเป็นต้นเหตุของเรื่อง นะถ้าพี่ยังไม่หยุดผมบอกได้เลยฮะ สิ่งที่พี่สร้างมาทั้งหมดช่วยเหลือคนมาทั้งหมดมันจะไม่มีค่า นะครับเพราะอะไรฮะ พี่ฟังผมนะ สิ่งที่พี่ทำดีมา 1,000 ครั้ง พี่ทำพลาดแค่ครั้งเดียวสังคมไทยเป็นแบบนี้ครับ คือถ้าทำพลาดเพียงครั้งเดียวเนี่ยและการพลาดครั้งนี้พี่ไม่ได้ว่าพี่ไม่เจตนาพี่เจตนา นะครับพี่เจตนาที่จะทำลายลุงพลป้าแตนพยายามที่จะทำลายความสงบของหมู่บ้านกกอก พยายามจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่างที่พี่ทำมาด้วยมือ นะสิ่งหนึ่งอ่ะนะครับที่ลุงพลป้าแตนแล้วก็ยูทูบเบอร์ทุกคนและชาวบ้านกกอกทุกคนชื่นใจตรงที่พี่ไปหยิบยื่นช่วยลุงพลตั้งแต่เริ่มแรกนั่นผมก็ยินดีด้วยนั่นคือสิ่งที่น่าชมเชย นะครับสิ่งที่สังคมชมเชยพี่ อันนี้ไม่ใช่ว่าพี่ไม่มีข้อดีพี่มีข้อดีตรงนี้แต่พี่เชื่อไหมไอ้ข้อดีตรงนี้ของพี่เนี่ยพี่ทำลายมันเอง นะครับ พี่ทำลายมันเองนะไม่มีใครโกรธเกลียดพี่และไม่มีใครนะครับพี่ไปโดนใครใส่หูมาหรือพี่ไปทำอะไรมานะครับหรือพี่คิดที่จะสร้างคอนเทนต์อะไรมาผมไม่รู้แต่ผมรู้ว่าพี่หยุดได้เถอะ ถ้าพี่ไม่หยุด นะครับช่องพี่จะไม่มีคนดูเลยคนทั้งประเทศจะว่าพี่เป็นคนลวงโลก นะครับ นี่คือความจริงถ้าพี่หยุดตอนนี้นะ นี่ เดี๋ยวน้องคนนี้รับหน้าเอง หยุดซะ หยุดได้เลย นะหยุดเถอะนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเคลียร์ได้นะครับเราแม่งโตๆกันแล้ว นะครับเหตุผลเรามี นะครับหยุดซะนะครับแล้วหันมาสร้างนะครับความสงบสุขให้กับสังคมนะครับเป็นบรรทัดฐานได้ด้วยนะไม่ใช่ว่านั่นนะเปรียบเสมือนละครตอนเนี้ย นะครับพี่เป็นตัวโกงแล้วตอนนี้จากที่พี่เป็นพระเอกเห็นไหม นะครับลุงพลเป็นตัวโกงก่อน เสร็จแล้วมาเป็นพระเอกนะแต่จะให้เขากลับไปเป็นตัวโกงเหมือนเดิมไม่ได้นะครับมันเล่นซ้ำซาก นะครับ เริ่มแรกเขาเป็นผู้ถูกกล่าวหาถูกไหม พี่ไปหยิบยื่นช่วยปุ๊บตูมเขาเป็นพระเอกขึ้นมา แล้วจะให้เขากลับไปเป็นตัวร้ายอีกเหรอไม่ได้ไม่มีหนังเรื่องไหนนะครับไม่มีหนังละครไม่มีผู้กำกับหนังเรื่องไหนทำให้มันเป็นแบบเดิมได้นะครับเขาเป็นพระเอกก็ต้องเป็นพระเอกตลอดไป นะครับ ทุกคนเลยผมกล้าบอกการันตีได้เลยทุกคนที่เข้ามาฟังผมเนี่ยถ้าพี่หมอปลาพี่หมอฟ้าหยุดทุกคนยังให้ความเคารพยังให้ความรักและยังติดตามอยู่เหมือนเดิมนะครับ50% อย่างน้อยก็ต้องมีคนที่มีวัยวุฒิที่เขาเข้าใจบางคนที่เขาเกลียดแล้วเกลียดเลยปล่อยเขาเลยเราไม่สามารถไปห้ามจิตใจเขาได้แต่ถ้าพี่หยุดตอนนี้เป็นฮีโร่เลยนะครับแล้วเข้ามานะครับแสดงบรรทัดฐานว่าทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแสดงมุมมองเห็นไหมมันสามารถแก้ไขได้ นะครับทุกคนเนี่ยตอนนี้สังคมไทยรอเวลาที่เขาไม่ได้มาเพ่งโทษพี่นะเขารอเวลาที่อยากให้พี่กลับมาเป็นหมอปลา มาเป็นหมอฟ้าคนเดิมเห็นไหมทุกคนไม่ได้เพ่งโทษพี่เลยอันนี้คือความจริง นะครับผมเพิ่งโทรคุยกับ FC ของพี่แต่ละคนเนี่ยนะครับที่ก็ติดตามพี่มาเป็น10 ปีพี่รู้ว่าเขาออกหมดแล้วพี่ลองไปสังเกตดูเลย ถ้าไม่เชื่อนะพี่ลองไปดูยอด YouTube ยอดช่องของพี่ในตอนนี้นะพี่จดไว้ตอนนี้เลยไม่ต้องไปเรื่องเก่าไม่เอาเอาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เท่าไหร่นะเดี๋ยวทุกคนฟังจากคลิปนี้เขาจะไปกดออกกันหมดแล้ว นะครับเขาจะไปกดออกกันหมดแล้วนะครับแล้วคุณอุ๊บด้วยนะเขาก็จะกดออกแล้วนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันเป็นแค่ละครที่พวกพี่ปั้นกันขึ้นมา ถูกไหม เออ แค่นั้นแหละ ผมไม่รู้ว่าพี่จะโกรธอะไรกันนะ แต่พี่หยุดเถอะนะครับ เรื่องมันกระจ่างแล้ว สังคมไทยเขารู้หมดแล้วครับพี่ ไม่มีเสียนะครับ เออ นะครับ พริบตาเดียวครับ แค่เพียงพี่ไม่ยอมอ่อน พี่เป็นคนแข็ง นิสัยพี่หมอ พี่หมอเป็นคนแข็งนะครับ พี่หมอปลาเป็นคนแข็งผมก็รู้ แต่บางสิ่งบางอย่างอ่อนได้อ่อนครับพี่ คนเราอย่าไปแข็งตลอดนะพี่ เชื่อผมเถอะ อย่าไปแข็งนะครับ ลุงไม่ได้ทำร้ายพี่ ลุงไม่เคยพูดถึงในสิ่งที่ไม่ดีกับพี่เลยนะ เออ พี่เชื่อผมไหมนะครับ หรือพี่จะมาสาบานปักธูปกลับหัวกับผมไหม เออ เอาไหม เออ เอาไหม เอาแบบนั้นไหมนะครับ ผมเป็นคนตรงๆนะ นะครับ ผมมีศีลธรรมพอนะครับ ไม่เคยจริงๆนะครับ ผมไม่รู้ว่าพี่จะไปได้คลิปห่าเหวอะไรมา ใครตัดแต่งแค่ไม่กี่วินาที เปลี่ยนคนอย่างพี่จากคนดีกลายเป็นคนชั่วได้เลย มันไม่ใช่แล้วพี่